สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูป๊อป วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องรูปร่างรูปทรงกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมารู้ความหมายของรูปร่างรูปทรงกันนะคะ ค่ะ เรามารู้จักความหมายของรูปร่างกันนะคะ รูปร่างก็หมายถึง การนำเส้นมาประกอบกัน เพื่อให้เกิดความกว้าง ความยาว ไม่มีความหนา ไม่มีความลึก เป็นลักษณะสองมิติค่ะ เด็กๆรู้จักรูปร่างอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีรูปร่างสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม แล้วก็วงกลมค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมารู้จักความหมายของรูปทรงกันค่ะ รูปทรงหมายถึงการนำเส้นมาประกอบกันเพื่อให้เกิดความกว้าง ความยาว ความหนา และก็ความลึก มีลักษณะเป็นสามมิติค่ะ มีลักษณะทึบ เด็กๆรู้จักรูปทรงอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีลูกบาศก์ พีระมิด แล้วก็ทรงกลมค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆออกไปเรียนรู้ข้างนอกกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ครูพาเด็กๆมาเที่ยวทะเลกัน และแน่นอนเราต้องมีเรื่องสนุกๆได้ทำกัน คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ หารูปร่างต่างๆ หรือว่าเชฟนั่นเองค่ะ ค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ หารูปวงกลมค่ะ Circle วงกลม เอ๊ะว่าแต่ว่ารูปวงกลมอยู่ที่ไหนบ้างนะ เด็กๆลองช่วยกันหาดูสิคะ นั่นไง พระอาทิตย์ที่ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้า ก็เป็นรูปวงกลม นี่ไง ลูกบอลที่เด้งดึงอยู่บนพื้น ก็เป็นรูปวงกลม ค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันตามหารูปสามเหลี่ยม triangle สามเหลี่ยม เรามาช่วยกันดูนะคะว่ารูปสามเหลี่ยมซ่อนอยู่ที่ไหนบ้างนะ นู่นไง เรือใบที่มีใบเรือเป็นรูปสามเหลี่ยม และก็นี่ไง แตงโมที่ผ่าเป็นซี่เป็นรูปสามเหลี่ยม ค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันตามหารูปสี่เหลี่ยม square สี่เหลี่ยม เอ๊ะว่าแต่รูปสี่เหลี่ยมอยู่ที่ไหนกันบ้างนะ นี่ไง กระเป๋าเดินทางที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็นี่ไง หมอนที่วางอยู่บนเก้าอี้ ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้มีเพลง และก็ท่าเต้นมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ วงกลมเหมือนวงล้อเส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอแล้ว เด็กและผู้ปกครองก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรม Active Learning ที่บ้าน
เมื่อกี้วิดีโอของคุณครูป๊อปสอนอะไรบ้าง
สอนสี่เหลี่ยมกับ กับ กับคิดก่อนนะ สามเหลี่ยมกับ สี่เหลี่ยม
แล้วก็วงกลม
วงกลม
อืม พี่โชว์ไปหาตัวอย่างมาซิมีอะไรบ้าง ที่เป็นวงกลมอยู่ในห้องเรา
ของเล่นสี่เหลี่ยม
ไหนสี่เหลี่ยม เอาสี่เหลี่ยมมาก่อนก็ได้ สี่เหล
เหลี่ยี่
ยม
ม
เก่งมาก ไหนสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม ในวงกลมแบบไหน มีหรือเปล่านะ
นี่
ไหนอะ
ลูกบอล ลูกบอลยักษ์
เก่งจังเลย
อ้าว ต่อไปจะเป็นเกม ให้เอิงเอยไปหารูปทรงสี่เหลี่ยมมาให้แม่ดูนะคะ
ค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลย <laughs> อันนี้คือ
กล่องนม
เป็นรูปร่างอะไร
เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอะไรคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
เก่งมากเลยค่ะ